ว้าว นี่เราถึงแล้วเหรอ
ก็ถึงแล้วนะส
โอ้โหโอ้โห
ิ
สุดยอดมากเลย อย่าบอกนะว่าข้างหลังนั่นคือซุปเปอร์สตาร์ที่เราบอกน่ะเหรอ
โอ้โห ใช่
โอ้โห
พวกเราไฟไหน
สุดยอด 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 โอ้โห เดี๋ยว
นะอะไร
นี่อะไรอ่ะ
พอผิด
พอบีดเหรอ
พอผิด
เราสามารถหยิบได้หรือเปล่าอ่ะ
หยิบไม่ได้อันเนี้ย
โอ้หยิบไม่ได้เหรอ แต่แบบอันใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวขอกระโดดหน่อยดีกว่า ดึง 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 โห สุดยอดมากเลย พี่ฝน อะไรล่ะจอร์ด เมื่อกี้จอร์ดเห็นเพื่อนจอร์ดอะไหนจอร์ด เอ้า นั่นไง
นี่ไง นี่
<laughs>
มานี่เร็วข้างนอกเนี่ยพี่ฝน
เดี๋ยวโอ้ใช่ โห ตัวใหญ่มากเลยอะ
มายัง
ตัวใหญ่มากเลย เพื่อนจอร์ดจริงๆหรือเปล่า นายอยู่ในไฟลัมเดียวกันเหรอ
อ๋อ อาจจะอันเดียวมั้งนั่นเขาพี่เคนี่เขาชื่ออะไรมอนตี้ป่ะใช่
พี่แค่มอนตี้ ใช่ โอ้โห เป็นคนดังมากเลยปะพวกเราไปหาเขากันดีกว่า
มาเราต้องกระโดดข้ามไปนะ
โอ้โหเกือบตกแน่
เอ้ยไม่ต้องกลัว
ฮึบ ฮึบ
นี่
นี่ถึงแล้ว
ถึงแล้วเขาบอกว่าอะไรเนี่ย
เดี๋ยว อะไรหรอ อะ
อ้าว ยังอ่านไม่ทันเสร็จเลยข้างหน้านั่นไงเขาเขียนน่ะ
<laughs>
finish for price ไปถึงตรงนั้นก็ finish แล้วเหรอ
ไปถึงตรงไหน
นั่นไง
โอ้หน้าเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยถึงเส้นชัยแล้วแบบจบเลยเหรอ
ไม่รู้
ฮึบ
ไป
ฮึบ
ฮึบ
ฮึบโอ้โหสีตัดกับ่เสื้อพี่ฝนมากเลยอะดูดิ
นี ทำไม
โอ้โหสุดยอดเลย
สีแสบตามากแบบนี้
เอานั่นไงเพื่อนจอร์ด
ใช่
หน้าตาดูแบบคล้ายกันมากเลยนะน่าจะไฟล่ำเดียวกันจริงๆด้วยอะ
มีใครมั้งเนี่ยมีเฟรดดี้ไก่นี่อะไรอะชิกกี้ป่ะชิก้าอะไรเนี่ยพี่จำไม่ได้
ไก่อะเหรอ ไหนไก่อะ
นั่นไงมีไก่อยู่ทางนู้นด้วยอ่ะ
ไก่อยู่ไหนยังไม่เห็นเลยอะ
นี่ป้ายอยู่ทางนู้นนะป้ายนู้น
อ๋อป้ายหน้าเหรอไม่แน่ใจเหมือนกันน่ะแต่ว่าพี่หมีตัวใหญ่นั่นเฟรดดี้ใช่หรือเปล่าอ่ะ
ใช่ใครที่รู้ก็คอมเมนต์ไว้หน่อยแล้วกันนะจ๊ะพอดี
โอ้ เราไม่รู้อ่ะ
จำชื่อไม่ได้
โอ้ย หล่น
อ้าวพี่ฝนมาเร็ว
ฮึบ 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 ฮึบไปแล้วเย
โอ้โห มาเฮ้ยนี่ใครอ่ะ
้ ไหน
เนี่ย
น่าจะเป็นเซเลบละมั้งดูสิแต่งตัวมาจัดเต็มมากเลย
โอ้ ลูซี่
งั้นพวกเราไปกันดีกว่า
เราต้องเหยียบอันเขียวใช่ไหม
ใช่เราต้องเหยียบอันเขียว
มาพี่เอกตามมาแล้วโอ้ยตัวแตก
ฮึบ เป็นไรอ่ะ
ตัวแตกไม่ได้ทาครีม
เป็นลมเหรอ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้นอนอ่ะเป็นลมบ่อย
อย่าย้ำสิ เอาไปรีบไปกันดีกว่าทุกคน
ฮึบ มาแล้ว
โอ้
เย้โอ้โห
เฮ้ยแล้วนี่มีตาอะไรบังไว้ด้วยเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวขอดูคนนี้อะไรอะ security
Security
อ๋อเป็นกาดเหรอเขาบอกว่าอย่าลืมยกนิ้วโป้งให้ด้วย
เอาไงต่อ แน่นอนเยี่ยมเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป๊อปอิด
อ้าวไปเฮ้ย นี่ไง Pop It Freddy ใช่ไหม
พี่เอกไปก่อนเลย
เฮ้ยทำไมมันสั้นจังเลยพี่เอกว่าวิ่งเอาก็ได้ไงไม่ต้องกระโดดอ่ะ
เออจริงๆแล้วใช่วิ่งเอาก็ได้ ไปแล้ว
มาเร็วทุกคน
นี่เฮ้ยเฟรดดี้ไม่มีสีหรอ
เขาอาจจะเป็นแบบ เป็นตัวที่เป็นหุ่นยนต์ป่ะใช่ไหม
เขาลืมพ่นสีหรือเปล่าพี่ฝนว่าเขาน่าจะลืมพ่นสีมากกว่า
เป็นไปได้เป็นไปได้นี่ไป นี่เราต้องกระโดดบนจานใช่ไหมเนี่ย
ไปแล้วพี่เอกเฮ้ยมันมีของขายด้วยอ่ะ
ไหนตู้กดน้ำผลไม้
<laughs> เอางี้ดีกว่าเราไปกันดีกว่ารีบไป
โหอันนี้ทำไมมันไกลจัง
ถึงแล้วเฮ้ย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 ้เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเอ้ยโอ อ้าว
มีตำรวจมาคอยดักทางอ่ะพี่เอกตรงเนี้ย
ตำรวจเลยเหรอ
มีตำรวจมาคอยดักทางอ่ะ
ดักมาทำไมอ่ะ
เอาไงดีอ่ะเร็ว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 ดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะอย่าลืมกดไลค์เกมฮักกี้วักกี้เอ๊ะ
ฮะเกี่ยวอะไร
ไม่งั้นฉันจะจัดการนายเดี๋ยว
แล้วเกี่ยวอะไรกับฮักกี้วักกี้
คุณตำรวจครับรู้สึกจะผิดเกมนะครับคุณตำรวจ
น่าจะเข้ามาผิดนะคะ
เข้ามาผิดแมปแล้ว
เอางี้ดีกว่าพวกเราปล่อยเขาไว้แบบนี้แล้วเราก็ไปกันต่อดีกว่า
เดี๋ยวดูเขาจะเครียดๆเนาะไปดีกว่า
ดูท่าทางก็จะเครียดมาก
เฮ้ยถึงแล้ว
นี่มีหมาชิบะด้วยอ่ะพี่เอกดูดิ
มา เย้ หมาชิบะอีกแล้วเหรอ
มีหมาชิบะมาขายด้วย
หมาชิบะ นี่ก็ย้ำจัง
<laughs> ใจร้ายอ่ะใจร้าย
<laughs>
ใจร้าย ไปดีกว่า
อ่ะ ไปกันดีกว่านี่เราต้องแบบไม่เหยียบเส้นใช่ไหม
เอ้ยโอ้โหตายอ่ะดูดิ
ใช่จริงๆด้วยไม่เหยียบเส้นนะทุกคนตรงนี้ ฮึบฮึบถึงแล้วมา เพียงถึงตู้กดน้ำผลไม้แล้วเร็วครับ
ฮึบ ไปเร็วมาก เร็วมากสุดยอด
นี่มาโดดแบบมาริโอ ฮึบฮึบเพียกว่าไม่ต้องกระโดดก็ได้มั้งแบบนี้มันสั้น
มันเดินเอาก็ได้ นี่ไงนี่ไงนี่ไงถึงแล้วเจอเพื่อนจอร์ดอีกแล้วอ่ะดูดิโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เนี่ย อ้าวตาย พี่ฝนมันตายอ่ะ
ตายเหรอทำไมตายอ่ะ
ตายตรงอันสีเหลืองอ่ะ
ตายโดนสีเหลือง
ใช่ห้ามเหยียบสีเหลือง
โอ้แสดงว่าด่านนี้คือสีเขียวอย่างเดียว
สีของพี่เอกอย่างเดียว
สีเขียวอย่างเดียวเลย
นั่นน่ะโอ้โหของมอนตี้ตัวเบลเลอร์เลย
ใช่ใช่ตัวใหญ่มากเลยอ่ะพี่มอนตี้พี่เค วันนี้ไม่อยู่ในหนองน้ำเหรอ
พี่เอกอยากจะบอกว่าตอนแรกที่พี่เอกอ่านชื่อเขาอะพี่เอกไม่ได้อ่านว่ามอนตี้นะ
อะไรเหรอ อ่านว่าอะไร
มนตรี <laughs> ก็ MONTI อ๋ออุ้ยลุงคนนี้ชื่อมนตรี จอร์จเข้าใจว่าชื่อมนตรีใช่ไหม
จอยก็เข้าใจแบบนั้นแหละพี่เอกพี่เอกก็เป็นอย่างนี้แหละภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรง
ขอบคุณมาก มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อึ๊บเอ้ยโหตาย ไปแล้ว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 
มาช้าตลอด
ไปแล้วไปแล้วไม่ค่อยได้นอนนะดิช่วงนี้พี่เอกกับพาไม่ค่อยได้นอนตลอดเลย <laughs>
อย่าย้ำเยอะไปแล้ว อันนี้ไปทางไหนเนี่ยทางไหนก็ได้ใช่ไหม
ทางไหนก็ได้ อึ๊บ ดูดิเจอชิบะอีกแล้ว
เฮ้ย
ใจร้าย
ไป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 
เพื่อนจะรู้ไหมเนี่ยว่าชิบะคืออะไร
ชิบะคือหมาน้อยตัวนั้นน่ะนะ
คือหมาน้อยตัวนั้นนะทุกคน
เออ พี่เอกจำได้เลยว่ารูปนี้ขึ้นมาเลยชิบะ
จำฝังใจ
เป็นเหรียญทองทองแล้วมีหมา <laughs> โอ้ ปึ๊บ
เพื่อนบางคนอาจจะไม่รู้เรื่องทุกคน
ฮึบ
อาจจะไม่เข้าใจที่เราพูด
ฮึบ ฮึบมาแล้วทุกคนพี่เอกมาแล้วอ้อเฮ้ยหล่น
แต่พวกเราก็ยังทำหน้าที่สร้างความสนุกต่อไป ไอ้
ก็ตามนั้นนะครับคือ
เราจะไม่ท้อ
เฮ้ยหล่นอีกแล้ว
เราจะไม่ท้อทุกคนเราอย่าท้อเราห้ามท้อ
ใช่แล้วเพราะว่าท้อมีไว้ให้ลิงถือเท่านั้น ใช่ไหม
กินได้นะ
เอาเหรอ
ท้อกินได้นะ
เฮ้ย ท้อด้วย
ปึ๊บโอ้ยเอ้ยถึงแล้วโอ้ยโอ้ยมาแล้ว
เฮ้ยทำไมมันไกลจังเลยอะ
โอ้ยมีนี่ด้วย
โอ้
ตุบองเพชร
โอ้ ไหน
เนี่ยตุบองเพชร
กระบองเพชร
อ๋อนี่คือแหล่งรวบรวมสีเขียวของพี่เอกเลยอ้า
พี่เอกว่าวิ่งแล้วกระโดดนิดๆหน่อยๆก็ผ่านแล้วนะแบบเนี้ย
ไปดีกว่าต้องรีบไป
พี่ฝนมัวแต่เล่นนะมาเร็ว
งั้นรีบไปตัดสินใจรีบไปแล้วเฮ้ยอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนี่นา
อ้าวทางไหนเนี่ยอ๋อทางนี้
อีกนิดเดียวก็ถึงโหมันเหมือนมันไกลอ่ะ
เฮ้ยมันทำไมมันไกลจังอะเราแบ
มันเหมือนมันไกลอ่ะ
บแอบได้ไหม
ไปแล้วไปแล้วพี่เอกคราวนี้แข่งกันดีกว่า
เอ้ยตกอะ
แล้วอันนี้จะมองไงเห็นเพื่อนบอกว่า
ตกและติดติดและตก
ให้ดูข้างใต้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ให้ดูข้างใต้แล้วมันดูยังไงอ่ะยังจนป่านนี้ก็ยังดูไม่เป็นเลยนะ
เฮ้ย ฮะ เฮ้ย
ดูยังไงอ่ะ
ฮึบ ฮึบ
มันก็ไปได้หมดอ่ะ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว ไหน
เนี่ย
เออนี่ไงหล่น
มันก็แบบคือแบบ
พี่เอกว่าสีพี่เอกเลยสีเขียว จบมาสีเขียว
เออ
ด่านนี้มันออกแบบมาเพื่อพี่เอกโดยเฉพาะ
ใช่ใช่ใช่ จริงจริง
ฮะ
จริงเลยจริงเลย
ถึงไม่ใช่เจ้าของแต่ว่าเขาออกแบบมาให้พี่เอกโดยเฉพาะเฮ้ยนี่ไงดูเฮ้ยสวยอะ เนี่ย
ฮึบ
มีไก่กับแมวอะ
มีไก่กับแมวเหรอเฮ้ยแต่แบบว่าด่านนี้คือพี่แค่เป็นในนี่เลยนะเป็นพระเอกอะ
ใช่พี่เอก ยืนตลอดเลยทำไมมีควันอะไรด้วยอะ
ให้เรารีบไปเลยควันพิษ
จริงอะ
ควันพิษเร็วพี่เอกเร็ว
เป็น
ฮึบ
ออกมาเป็นรายไอซ์เปล่า
หายใจไม่ออก
โอ้ มันจะขมขมคอหน่อยตรงนี้
รสชาติเหมือนไอ้เนี่ย เหมือนตอโอดออ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขมๆเหมือนตอโอดอ
อะไรของพี่ฝน
มันขมไงมันเขียวไง
เขียวขมคอ
เขียวขมคอโอ้ย
เอ้ยมา
เฟรดดี้ชื่ออะไรนะ
เฟรดดี้
เฟรดดี้ตัวใหญ่
ไหนอะ
นั่นไงเห็นยัง
พี่เอกเลยมาละ ไหนโอ้เป็นอ๋อเนี่ยเหรอ
ขวามือ ใช่ใช่ตัวใหญ่มากเลยอะ
เออแบบนี้ก็น่ารักดีนะ เอาเป็นว่าเกมจริงๆมันออกจะน่ากลัวนิดหน่อยนะ
ออกจะแบบ dark dark ใช่ไหม
เขาเรียกว่าอะไรอะมันหลอนนะหลอนกระตุกวิญญาณ
เดี๋ยวเราไปเล่นกันบ้างดีกว่า
ฮะ โหพี่เอกว่าเล่นแล้วแบบตกใจอะคือไม่ได้กลัวนะตกใจชอบโผล่แบบต๊บอะไรเงี้ย
ชิบะอีกแล้ว
ตก ไปเถอะ <chuckles> เนี่ยคือไอ้ตัวเนี้ยนะมันโผล่มาตอนที่พี่เอกแบบ เอ้ยพออย่าไปพูดถึงมันดีกว่า
มาแล้ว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 
รีบไปดีกว่ารีบไปดีกว่า
มาเราอย่าท้อเราอย่าท้อเราต้องทำต่อ
ไป นี่
เอ้ยโอ้โหตายไหนบอกสีเขียวรอด
เฮ้ย ก็อันสีเขียวไงแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นอันที่แบบพี่ฝนต้องดูพื้นดิ
ต้องสับวาง
เนี่ยต้องสับไปเนี่ยนะ
ต้องสับวางต้องสับวางนี่มาได้แล้ว
ใช่
มาแล้วมาแล้วเหลือนิดเดียว
อีกนิดเดียวเท่านั้น
ทุกคน
อีกนิดเดียวเท่านั้นทุกคนฮึบมาแล้ว
ความสำเร็จเราก็จะถึงแล้ว
โอ้โหนี่ไปไม่มีรอเลยนะ
ไปแล้วไปแล้วไม่รอแล้วไปดีกว่า
เฮ้ยโดดยากแค่ตรงนี้
พี่บอดระวังให้ดีนะไอ้ตรงท่อนี้เราอาจจะหล่นก็ได้นะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วจอร์จ ฉันต้องรีบไปก่อนฉันอยากชนะพี่เอกนี่มาแล้ว
หลอกให้เราช้าแล้วก็หนีเราไป
ไปแล้วนี่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปแล้วไปแล้วไม่รอแล้ว
เออไม่เป็นไรพี่เอกตามมาแล้วด้วยความรวดเร็ว
ตามมาแล้วเหรอทำไมคราวนี้แบบ
ใช่
speed เร็วมากเลยอะ
คือถ้าไม่ได้พูดอะไรอ่ะพี่เอกก็เออ ถ้าไม่ได้พูดอะไรมันก็เร็วไง คือถ้าเล่นเราพูดด้วยมันกับสมองมันสองทางไง
สมองสองทางที่ไหนพี่เอก มันไม่สมองสองทาง
นะ สมองอะไร
สมองมันสองเรา
ขนาดนั้น
ตาย
มุกอะไรเนี่ย
ไม่รู้
เฮ้ยไปแล้วเอ้ย
โอ๊ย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 หล่น
อ๋อมันเล็กลง
มันเล็กลง
ว่าแล้วเราก็กระโดดเท่าเดิม
เฮ้ยโห
เพิ่มเอ้าเฮ้ยเพิ่มเติมคือมันเล็กลง ใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็นใจเย็นเฮ้ย อยู่ดีๆก็สั้นอยู่ดีๆก็ยาว
ไปแล้ว ไปแล้วทุกคนไปแล้วทุกคน
ฮึบ ฮึบโดดเลยนี่ ต้องกระโดดไปแบบ ให้มันพอดีพอดีนะครับเนี่ย
เย้ ไม่รอแล้วนะ
เออไม่เป็นไรหรอกพี่เอกไปเร็วไม่ต้องกลัว นี่ถ้ามันเท่ากันพี่เอกจะแบบพอกะจังหวะได้
นี่
ขออภัยเรื่องเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กด้วยนะครับ
เอามาถึงแล้วเหรอ
มาถึงแล้วดิ
ทำไมไปไวจังเลย
เออพี่เอกมีทักษะในการกระโดดอย่างรวดเร็ว
เดี๋ยวก็หล่น จริงๆแล้วเดี๋ยวก็หล่นนี่ไงเฟรดดี้ตัวใหญ่
เอามา ไหนเฟรดดี้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ได้ไงขวามือได้ไง
โอ้ใหญ่ ใหญ่จัด
มาแล้ว
แล้วเสร็จแล้วเราจะได้รับของรางวัลในการบินชมเมืองป่ะเนี่ย
จริงเหรอได้สายลุงหรือเปล่าอ่ะเห็นบอกว่ามีเงินรางวัลด้วยนี่นา
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันโดนหลอกทุกรอบพี่ฝนน่ะ
มาแล้วโอ้โหตัวใหญ่อุ้ยอะไรอ่ะ
ไหนอะ
ไปยังไงเนี่ย โอ้โห
เฮ้ยจะถึงแล้วนั่นไงเห็นเปล่า
ใช่ใช่ใช่จะถึงแล้ว
เขามีแบบ
โอ้โห
เขาเรียกตัวอะไรอะพี่เอกจำชื่อไม่ได้ที่เป็นไก่อะชิกกี้ป่ะชิกกี้
chicken ไง
chicken อะไรอะ
ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ละมั้งถ้า chicken ชิกกี้มันต้องตัวแบบสีเหลืองเปล่า
ไม่ใช่ ชิกกี้ชิกกี้พาย
อันนี้เขาตัวสีชมพูอ่ะ
อาจจะเป็น ชิกกี้เหรอ
เฮ้ย
พี่ฝนแบบเร่งไงเร่งเกิน มา ฮึบ ฮึบ
อะไรมีการแบบกระโดดรอหรือกระโดดเย้ยหยัน
กระโดดรอที่ไหนล่ะพี่เอกเล็งไงพี่เอกจะได้ไม่ต้องตกลงไปในทีแรก และทีสุดท้าย <laughs> หล่นเลยทางไหนเนี่ย
ไปแล้วตีเราบอกแล้วว่าเราต้องชนะจอร์ด นั่นไงเรามาถึงแล้ว
เฮ้ย ฮึบ
สุดยอด
ฮึบอีกนิดนึงอีกนิดนึงพี่เอกจะถึงแล้ว โอ้โหอุ้ย
โอ้มันสั้นมันสั้นอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
มันสั้นแล้วมันต้องกระโดดระวังอ่ะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วนั่นไงนั่นไงนั่นไงอุ้ย
โหแบบ
มีกาดข้างหน้าด้วย
ไปละวิ่งเลยดีกว่า นาทีนี้
เอามันวิ่งได้ด้วยเหรอ
ต้องวิ่งแล้วนาทีนี้ต้องวิ่ง
เย้
ไม่น่าพลาดเลยเฮ้ยนี่ใครเนี่ย
ชนะแล้วเป็นกาดไง
โอ้ congratulation
เป็นกาดเฝ้าปากทางนี่ไงใช่ป่ะ
ว้าว you made it คุณทำมันได้ด้วยนะ
ยินดีต้อนรับแล้วก็ยินดีแล้วก็อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ฮะ
congratulation น่ะ
ก็ยินดีไงแสดงความยินดีเฮ้ยนี่มีปีกอะไรให้ด้วยพี่ฝน
ยอด
อะไรอะเอาไปได้จริงเปล่าปีกอะปีกทองคำอะอยากได้อะ
มีปีกเหรอมันได้ไหม เฮ้ยนี่ไงได้นี่ไง
ไหนอะแล้วทำไมพี่เอกไปได้
เฮ้ยได้จริงด้วย
เฮ้ยได้แล้ว เฮ้ย โอ้
เฮ้ยพี่เอกได้อะดูดิ
<laughs> ทำไมมันลอยหงายท้องขึ้นมา
นี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไงเขาเหมือนกับแบบไอ้นี่มันกำลังลอยขึ้นลอยตัวขึ้นไปเห็นเปล่าอุ้ยสุดยอดออกมาแล้วออกมาเลย
อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยพี่เอกเอาปีกนั่นแหละไม่เอาหมาชิบะหรอกเฮ้ย
ออกมาแล้ว
เวรกรรมหัวไปโดน <laughs>
เฮ้ยได้แล้วอ่ะโอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
เฮ้ยกลายเป็นโนบินัสไปแล้วอ่ะนี่ชอบเนี่ย
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
ตัวนี้ชื่ออะไรทุกคนใครรู้ช่วยแบบคอมเมนต์ไว้หน่อยนะพี่เอกไม่รู้ว่าคือตัวอะไรอ่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าคือตัวอะไรเหมือนกันแต่แบบเขาแบบน่ารักนะดูดิดูดีเอ้ยเอ้
นะ เอ้ย เป็นไก่น้อยใช่ไหม
ย น่ารักดูดิ
พี่เอกอยากเคลียร์หัวตัวเองทำไงดีอ่ะ
ก็ต้องแบบรีมูฟเปล่าพี่เอกต้องรีมูฟเปล่า
มีรีมูฟก่อนลงไปรีมูฟก่อน
มีรีมูฟแฮทนั่นไงข้างล่างอ่ะ
โอ้รีมูฟแฮทรีมูฟแฮท
ใช่ใช่ไปรีมูฟแฮทก่อน
อยู่ตรงไหนรีมูฟแฮท
ขวาขวาขวาข้างหลังข้างหลังขวาข้างหลังข้างหลังข้างหลังขวา
หลังด้วยหลังด้วยหลังขวาขวาหลัง
นี่ไง
นี่ไหน
เนี่ยอยู่ข้างบนหัวเห็นไหม เห็นยัง
โอ้โหไปแล้ว นี
ได้แล้วเย้
่เราจะต้องเป็นตัวนี้เท่านั้น
เย้วู้ฮู้
โอ้แล้วดูท่าบินดิ ตอนลอยขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย
วู้ฮู้
โอ้เท่
ไปแล้วโหอย่างเท่เลยอ่ะทุกคนเท่มาก
เฮ้ยโอ้เราบินได้อะเฮ้ยอย่างเท่อะ น้อยเกมนะที่จะให้เราบินเป็นปีกเงี้ย
ใช่ใช่
ไปไหนแล้วเนี่ยพี่ฝน
นี่ไงอยู่กับเฟรดดี้ตี
เฟรดดี้ตัวไหนอะน่าเหรอโอ้บินเป็นแมงวันอยู่ <laughs> เฮ้ยพอไอ้นั่นแล้วมันบินแล้วมันเท่นะเนี่ยดูดิ
ใช่ใช่ ใช่เอ้ยเรามายืนบนนี้ได้ด้วยอ่ะยืนบนไหล่เขาอ่ะ
เฮ้ย ยืนบนไหล่ด้วยเหรอ
ใช่ดูดิ
นี่งั้นพี่ยืนบนหัว
นี่ไงยืนบนไหล่ได้ด้วยอ่ะสุดยอดเลยโอ้ตัวเขาแบบใหญ่มาก
เขายืนไงอะ
ก็ยืนไง หล่นมาดิเออ กดไอ้นี่ไง
หล่นไงอะ
spacebar
อ๋อเนี่ยเหรอ
เออ spacebar แล้วก็จะแบบร่วงลงมาได้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเท่โอ้โหขนาดบินน่ะดูดิโอ้โหสุดยอดอะ
โอ้ เนี่ยฉันคือราชา
นี่แหละที่ต้องการ
นี่พี่ฝน
อะไรเหรอ
เราบินไปอวดพวกที่ยังไม่ได้กันดีกว่า
ไหนอะ
นั่นไงนั่นไงกระโดดกระโดดได้
เดี๋ยว
บิ
นี
นไป่ส่องบินไปส่อง
ไอ้
ส่องหน่อยขอส่องหน่อย
มาแล้วมาแล้ว ขอส่องหน่อยเว้ยเว้ยเว้ย
เฮ้ย เฮ้ ย <laughs> นิสัยไม่ดี <laughs> เฮ้ยนี่ฮัลโหล
เอ้ยเพื่อนเพื่อน เหรอ
ฮัลโหลเพื่อนฮัลโหล
ฮัลโหลเพื่อนเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนชื่ออะไรอ่ะ อ่านไม่ออกอ่ะบิดโซโซอะไรสักอย่างอ้าว
เอ้ย
พี่ฝน
อะไรเหรอ
ถึงได้ปีกมาแล้วก็ตายได้
เอาก็ตายได้ไง
โธ่เอาใหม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 ่ เฮ้ยใครเอาอะไรมาต่อยอยู่แถวนี้
โอ้ยเท่มากสุดยอดเลยอ่ะดูดิ
โอเคเดี๋ยวพี่เอกบินไปตรงจุดเกิดนะ
อ่า
ดูท่าลอย
ก็แบบเทคตัวออกมาไง
<laughs> มันลอยขึ้นผิดด้านนะมันต้องคว่ำลงนี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเรามาที่จุดเกิดแล้ว
โอ้ยอย่างเท่เลยอ่ะดูดิ
อันนี้เขาชื่ออะไรฟ็อกซี่ป่ะใช่ไหม
ใช่ไหมอ่ะฟ็อกซี่เปล่าอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่แบบโอ้ตัวใหญ่มาก
ใช่ป่ะไม่ใช่อันนี้มัน เป็นแมวมั้งใช่ไหมเป็นแมวหรือเป็นหมา
หมาจิ้งจอกไง
เหรอโอ้เท่เลยเท่เลย
เท่เลยอ่ะโอ้ยอย่างเท่เลยสุดยอด
เอาละเดี๋ยว ลงมาดูเพื่อนหน่อยดีกว่าเอาปีกมาโชว์เฮ้ยเพื่อน เรามีปีก
เฮ้ยเพื่อน
เธอเรามีปีกด้วยแหละฮัลโหล โอ้นี่
เขาไม่สนใจ
น่าจะเป็นแบบฝรั่งนะเพราะว่า
เขาไม่สนใจเรา
พี่เอกเล่นกันดึกหน่อยวันนี้นะเพราะว่ารออีเมลจากทาง Google นะครับ เอาละเป็นไงบ้างพี่ฝน
ก็กำลังใจก็มีเพิ่มขึ้นมาแล้วนี่ใช่ไหม
เออ ค่อยสบายใจหน่อย <laughs> เอาละ อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ไงตกลงไปอะดิ
ตกไปเลยมาใหม่
ไปแล้วเดี๋ยว take off ก่อนตีโอ้โหอย่างเท่ มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สุดยอด
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ไงอยู่บนหัวเนี่ย
จะอยู่ตรงไหนจะอยู่ตรงไหน
ตรงไหนก็ตรงนั้นอะ ทำไมอะมีอะไรอะ
อ้าวเราก็จะได้ปิดกันแล้วไงพอยัง
เอาเหรอ
<laughs> พอแล้วมั้งขี้เกียจเล่นละเดี๋ยวจะได้กลับบ้านละ
จะกลับบ้านแล้วเหรอก็ยังมันอยู่เลยอะนานๆได้บินสักที
โอ
เอาเป็น้ว่าเดี๋ยวเราเล่นกันตรงนี้สักพักหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะ
ได้
เออ วู้ฮู้
โอเค อ้าวสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใหม่พี่เอกนะครับก็อย่าลืมช่วยกดด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจได้มากเลยทีเดียวเชียววันนี้พี่เอกกับพี่ฝน
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนเสมอนะจ๊ะ
โอ้
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้าอย่าชนกันเอง